สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก มีรายการโปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาย AVC U ยี่สิบ Championship สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ กรกฎาคมนี้ ที่สนามเมืองซาราบายาประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ มีทีมชาย ยู ยี่สิบ ปี สิบหก ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน แบ่งเป็นสายรอบแรกมีการแข่งขันอยู่นะครับ วันนี้มีโปรแกรมการแข่งขันตารางทีมชาติไทยด้วย สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยพบคาซัคสถาน มีลิงก์ปักหมุดมาให้ใต้คลิปนี้ครับ เชียร์กีฬาวอลเลย์บอล AVC Championship สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาย ยู ยี่สิบ ปีด้วยกัน และพบกันครับ